สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อารยาโฮม บ้านในฝันที่ตอบโจทย์ทุกความสุขของครอบครัว บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิก โดดเด่นด้วยดีไซน์เรียบง่ายแต่หรูหรา ห้องนั่งเล่นกว้างขวาง เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำและสวนสวยส่วนตัว ตัวสไตล์โมเดิร์นมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบครัน ทั้งเคาน์เตอร์หินแกรนิต เตาแก๊ส ฮูดดูดควัน เตาอบ ไมโครเวฟ และตู้เย็น สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือ และจากุชชี่ส่วนตัว ให้คุณได้ผ่อนคลายทุกวันเหมือนอยู่รีสอร์ท ด้วยพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยหกสิบ ตารางเมตร บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสอง ตารางวา ออกแบบเพื่อความสะดวกสบาย และลงตัวทุกมุมของการใช้ชีวิต ทุกห้องบิ้วอินตกแต่งครบ ชุดห้องรับแขก โต๊ะทานอาหาร ในส่วนของห้องนอนพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ผ้าม่านทั้งหลัง รวมถึงประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติ พร้อมถังเก็บน้ำใต้ดิน ปั๊มน้ำอัตโนมัติ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้คุณอยู่สบายตั้งแต่วันแรก อารยาโฮมไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือพื้นที่ของความสุขที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามสไตล์ของครอบครัว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของโครงการคือทำเลที่ดีที่สุด ใกล้เส้นทางหลวง สามสิบหก และมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ใกล้โรงเรียนนานาชาติรักบี้ และรีเจนท์ ใกล้อ่างเก็บน้ำมาบประชัน สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ เดินทางเพียงหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วสนามบินสุวรรณภูมิ บ้านสวยพร้อมอยู่ในราคาเพียง แปดจุดเก้า ล้านบาท ครบทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน และทำเล อารยาโฮม ความสุขที่คุณเลือกได้